ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
สลัดเหรอ เออ
เวลาเดินไปเรื่อยๆนะครับ
อะไรอ่ะ
เปิดหรือเปล่าวะ
เปิดการเหรอ
ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
อะไรอ่ะ
เปิดแน่ๆ
ฆาตกรรม
กดก่อนกดก่อนกดก่อน
กดแล้วนะครับตอบว่า
ต้องเนี่ยเกิดการฆาตกรรมเกิดการฆาตกรรมเนอะ
เกิดการฆาตกรรม
ยืนยันคำตอบว่า
เกิดการฆาตกรรมค่ะ
เอาละฮะ จะไขคำปริศนาเงินแสนคำแรกได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เกิดการฆาตกรรมเป็นคำตอบที่
สติสติใจเย็นใจเย็นนิ่ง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 
ใจเย็นๆนิ่งๆนี่บอกใครครับ
บอกตัวเอง
แต่แน่นอนครับความใจเย็นความนิ่งนะฮะรับเลยครับคำนี้
ครับ
5,000 บาทครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และถือว่าใช้เวลาไปดีมากนะครับเพราะว่าเหลืออีก2คำกับอีก30วินาที
30 วิ
ค่ะ
พร้อมแล้วผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษรมาครับ
รอเรือ ปรับนอนปออะไรเนี่ย อะไรปฐมหมอไม่ใช่เรื่องไม่ใช่
ประถม
เริ่ม
กดแล้วนะครับตอบว่า
เนี่ยต้องเป็นเนี้ยเรียนตอนประถมไหมพี่เอาไหม
น่าจะเป็นเรียนตอน
เรียนตอนประถม
ยืนยันคำตอบว่า
ประถม
เรียนตอนประถม เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เอาละครับ พี่จิ๊บครับคุณจ้าจ๋าครับตอนนี้สามารถไขคำปริศนาเงินแสนได้2คำแล้วนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากคำแรกนั่นคือคำว่าเกิดการฆาตกรรม
ค่ะ
และคำล่าสุดนะครับที่เพิ่งขายไปคือเรียนตอนประถม
นี่มาจากข่าวที่มัน
ก็ลองวิเคราะห์กันนะฮะว่าจะนำพาไปไขปริศนาเงินแสนได้หรือเปล่า
ยังมีอีกหนึ่ง
หนึ่งคำสุดท้ายฮะ
ยังมีอีกหนึ่งคำ ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ อักษรมาครับ
ให้เหลือตัวสุดท้ายค่อยกดก็ได้เนาะ
แต่เราให้เวลาหมดได้เลยนะฮะมีโอกาสในการตอบ
ตี อะไรอ่ะด้วยอ๋อไม่ใช่ มินเรมรณะอ๋อ มรณุอะไรได้
ต้องตอบแล้วครับ
ฮะ
ฮะตอบแล้วเหรอ
ต้องตอบครับเวลาหมดแล้วครับ
ต้องตอบแล้วครับ
16 วินาที
อะไรได้หายอะไรเนี่ย อะไรชาติเดี๋ยวนะได้ห้าอะไรอ่ะร้อยได้
พูดมาพูดมา
หมดเวลาครับ
500 รู้แล้ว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 
หมดเวลาแล้วครับ
แต่คุณสามารถเก็บคำตอบนี้ไว้ในใจในการช่วยไขปริศนาเงินแสนได้
เอาละฮะตอนนี้แน่ๆที่พี่จิ๊บและคุณจ้าจ๋าสามารถไขคำปริศนาเงินแสนได้นะครับคือคำว่าเกิดการฆาตกรรม
และอีกหนึ่งคำคือเรียนตอนประถมนะครับส่วนคำที่3เนี่ยคุณเหลือ วรรณยุกต์นะครับหรือตัวอักษรเนี่ยประมาณนี้ลองปรึกษากันครับ
ลองวิเคราะห์ดูฮะ
เกิดการฆาตกรรมเรียนตอนประถมเหมือนชีวิตของนักเรียนโรงเรียน อย่างเงี้ยเหรอการ์ตูน
ลองวิเคราะห์ดูฮะ
มีการ์ตูนอันไหนที่มันมีการสืบสวนสอบสวนหรือเปล่า
พี่จิ๊บคุณจ้าจ๋าครับตอนนี้
เกิด
ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเงิน 10,000 บาทที่มีอยู่ให้เป็น 100,000 บาทแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะครับกติกาของเรานะฮะต้องย้ำนิดนึงครับว่าต้องตอบภายในเวลา 20 วินาทีอย่าให้สัญญาณดังนะฮะถ้าดังปุ๊บหมดสิทธิ์ในการตอบนะครับ
อืม
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอ 20 วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้น1ตัวครับ คุณตอบได้2คำเรามีอักษรตัวช่วย2ตัวอักษรครับ และ 20 วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณ2คนเพื่อไปล่าเงินแสนเชิญครับ
อะไรชีวิต
พูดมา
พูดมาก่อนครับ
กล้ากลัวกักตัว เก็บ
ตอบมาครับตอบมาครับ
ชีวิตน้ำ
ยังไม่ถูกต้องนะครับที่มีที่พูด
ลิขิตอำมหิต
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
มานะครับ
จริต กลัว
ไม่มีคำที่พูด
ไม่มี
เก็บ
เลยครับ
เลยครับ
โรงเรียนประถม การ์ตูนโคนัน
ไม่มีเลยครับ
ต่อสู้
หมดเวลาครับ
อะไรอ่ะ
เสียดายมากเลยอ่ะเพราะว่าที่ผมเสียดายคือคุณไขปริศนาคำสุดท้ายไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดไขได้เนี่ย คุณอาจจะตอบได้เลยนะฮะคำสุดท้ายคือคำว่าผันวรรณยุกต์ได้5เสียงครับ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรบ้างที่ผันวรรณยุกต์ได้5เสียง
เกิดการฆาตกรรม เรียนตอนประถมผันวรรณยุกต์ได้5เสียง
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอะไร
เกิดการฆาตกรรม
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เกิดการฆาตกรรมหมายความว่ามีคนตายไก่จิกเด็กตายเรียนตอนประถมพวกเราต้องเรียนการผันวรรณยุกต์ตอนประถม
อุ้ย ถ้าจ้าจ๋าได้ครูได้คำสุดท้ายถ้าจะตอบได้เลยไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
คำสุดท้าย คำไขปริศนาคำสุดท้ายนี่แหละฮะ คำนี้ชัดเจนสมัยเด็กนี่คือเรียนอยู่แล้วนะฮะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
ใช่ จริงๆเป็นอักษรกลางจริงๆจะต้องมีเด็กตายแล้วก็เด็กตายอีกคำหนึ่งเพราะว่าเป็นดอชดากับ
เด็ก
ตอบปตะถูก
ตอปะตะ ใช่ถ้าอักษรสูงจะเป็นของของฉันถากถางผ่าฝูงศึกษาหาเสือ
ถูก
ต่ำนะฮะต่ำ
ต่ำไม่ที่เหลือเป็นต่ำ
ครับผมโอเคี
ไม่ม
โทษฮะ
ผมบอกเลยว่า พลาด keyword สุดท้ายคือผันวรรณยุกต์ได้5เสียงถ้าคำนี้พี่ไขได้คำตอบมาเลย
เอาละฮะไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่าวันนี้พี่จิ๊บแล้วก็คุณจ้าจ๋านะครับรับเงินรางวัลไป 10,000 บาท
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี